สวัสดีครับ พอเราพูดถึง array แล้ว ทีนี้ก็จะมีคนถาม เอ๊ะ แล้วชนิดอื่นล่ะ float ก็ใช้ได้นะครับ long ก็ใช้ได้นะครับ แต่มีชนิดหนึ่งที่มันจะพิเศษกว่าเพื่อนคือชนิด char เนี่ยแหละครับ หรือ character เนี่ยแหละครับ character เนี่ย เวลาเราต่ออยู่ตัวเดียวเนี่ย เราก็จะเรียกว่า character ABC แต่เวลาอยู่เป็นคำเนี่ย เป็น array เนี่ย เขาจะเรียกเป็นคำว่า string ครับผมอันนี้เป็น header ของ string นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะไล่พาใช้เล่นๆดูแล้วกันนะครับ <coughs> ทีนี้ string เนี่ยผมสร้างมาใหม่ละ string นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ก็สร้างคำว่า char คราวนี้ผมเป็นคำว่า name ทั้งหมด 50 ช่อง อย่างนี้ครับทีนี้ผมจะขอหลักการอธิบายหลักการของ string ก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ string เนี่ย ก็คือ array เหมือนกัน array ช่องเป็นช่องเช่นเดียวกับแบบ array ของตัวเลขเลย แต่ว่ามันจะเก็บได้แค่ช่องละตัว แต่ตัวเลขเนี่ยมันจะเก็บได้เป็นค่าแบบ50 60 แต่ของ char เนี่ยจะเก็บได้แค่ช่องละตัว แล้วถ้าสมมุติมี แล้วตัวสุดท้ายถ้าสมมุติว่าคุณเอาค่าคำว่าดูเข้าไปครับดูตรงนี้เป็นตัว D เอาไม่เอาละพิมพ์ยุ่งยาก เอาเป็น handmade เลย ดู นี่จะเป็นสัญลักษณ์ ถ้าเกิดตัวสุดท้ายนะ สมมุติว่าคุณคีย์ค่าเข้าไปแค่คำว่าดู คำสุดท้ายมันจะเป็นคำนี้ครับ backslash 0 มันจะเป็นตัวปิดท้ายของผมเขียนในนี้ก็ได้ backslash 0 backslash 0 ก็คือจะเป็นตัวปิดท้ายว่าจบข้อความแล้ว จะมีประโยชน์ที่ว่าพอเห็นตัวนี้ปุ๊บ เราก็จะรู้ว่ามันคือตัวสุดท้ายของข้อความแล้วนั่นเองผมจะมาพาใช้ว่ามันมีประโยชน์ยังไงบ้าง หรือหลายคนอาจจะยังงงก็ได้นะครับผมจะขอ scan f แล้วกัน scan f ของพวกนี้จะไม่ค่อยเหมือนกับ <coughs> ไอ้พวก array แบบนั้นครับ array แบบอื่นก็คืออย่างที่คุณเห็น <coughs> วนลูปครับ array นี้ถามว่า char เขาวนลูปได้ไหมวนลูปได้ครับ แต่มันก็มีไอ้นี่ผลิตขึ้นมา เพื่อให้ง่ายขึ้นนั่นเอง ก็คือ %s แล้วก็ name แล้วก็ให้ print ออกมาเลยครับ อย่างเช่นผมพิมพ์ว่าไม้เขาก็จะพิมพ์คำว่าไม้ออกมานั่นเอง สังเกตนะครับ ถ้าเกิดเป็นทั่วไปเนี่ย เป็นตัวเดียวเนี่ย มันจะต้องมีสัญลักษณ์ampersand แต่ของ string จะไม่มีครับ และใช้ %s ซึ่งปกติ character จะใช้ %c แล้วก็ใช้ ampersand นั่นเอง ต่างกันตรงนี้แค่นี้แหละครับแล้วทีนี้ ไอ้50ช่องเนี่ย คือจำนวนที่ผมจองขึ้นมาเฉยๆ แต่ว่า ผมไม่ได้ใช้มันทั้งหมด อย่างเช่นเมื่อกี้ผมใช้ไม้อะ ผมก็ใช้ไปแค่4ช่องแรก และที่เหลือผมก็ไม่ได้ใช้แล้ว เพราะฉะนั้น ค่า 50 เนี่ยจึงไม่ใช่ความยาวจริงๆของข้อความ การหาความยาวจริงๆของข้อความเราจะหาได้ยังไง ผมจริงๆมันมีใน header ของ string เนี่ยมันจะมีตัวนับอยู่ แต่ผมจะขอนับแบบใช้ loop ก่อน ก่อนที่เราจะไปนำมันมาใช้ เราต้องรู้ที่มามันก่อน ผมก็เริ่มเลยครับ for i เท่ากับ0และทีนี้อย่างที่ผมบอกว่าตัวสุดท้ายของมันจะต้องเท่ากับ backslash 0 เพราะฉะนั้นคุณก็บอกเลยครับ name ตำแหน่งที่ i เนี่ย จะต้องไม่เท่ากับ backslash 0 แล้วก็ให้ i บวกบวก เสร็จแล้วก็ให้ทำการเอาตัวหนึ่งมานับก็ได้ ก็คือเอาอะไรดี name long แล้วกัน ผมชื่อว่า name long ให้เริ่มต้นเป็น0เสร็จแล้วก็ถ้าเกิดมีการนับเพิ่มก็คือ name long บวกบวกจริงๆไม่ต้องหรอก จริงๆใช้ i เลยก็ได้นะครับ i ก็คือเมื่อเจอ backslash 0ก็คือมันก็จะหยุดนับนั่นเอง ให้ i เริ่มต้นเป็น0แล้วก็เช็คว่าตำแหน่งแรกไม่ใช่ backslash 0ใช่ไหม ถ้าไม่ใช่ก็เพิ่ม i ต่อเป็น1ตำแหน่งนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ก็เป็น2 2ไม่ใช่ก็เป็น3จนถึงอาเทียงไว้เมื่อกี้ตำแหน่งของตำแหน่ง index ที่4อ่ะ ก็คือหลังตัว e ไปเนี่ย มันจะเป็น backslash 0ละ ก็คือออกจาก loop นี้แหละ จริงไหมครับอ้าวถ้าเกิดไม่มีคำสั่งอะไรนี้ก็ใส่ semicolon ไปเลย แล้วก็สุดท้ายก็เราก็ printf โชว์หน่อย this name long เท่ากับ ผมก็ไม่รู้นะ syntax องอังกฤษอ่ะเริ่มครับ compile and run โอ้กดผิดกดผิด ผมจะเอาตรงนี้ backslash n เข้าไปครับ โอเค ลองดูครับคำเดิมว่าไม้ครับ ไม้ปุ๊บ โอ้ มันยาวทั้งหมด 4 ตัว อย่างนี้เป็นต้นครับ ก็คือนับไปเรื่อยๆ จนกระทั่งเจอ backslash 0ปุ๊บ อย่างที่ผมบอก backslash 0เนี่ย คือตัวสุดท้ายของข้อความ ตัวสุดท้ายที่ข้อความมันจะเป็นของข้อความนั่นเอง backslash 0นะครับ นี่เป็นหนึ่งในหลักการ ซึ่งในผมจะขอพาใช้ header ไปพร้อมๆกับ หาที่มามาเลย ใน string.h นะครับ ก็จะมีคำสั่งหนึ่ง ที่เราไม่ต้องไปใช้ละ i เอ่ยนะฮะ เราใช้คำสั่งนี้ครับ strlen string length name แค่นี้เองครับ ลองดูให้ผลลัพธ์เหมือนกันเป๊ะนะครับ ไหม เห็นไหมครับ โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งพา i เขาจะเรียกพวกนี้ว่าฟังก์ชันครับ ฟังก์ชันก็คือ เป็นเหมือนกับ คำสั่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องไปเขียนคำสั่งแบบเมื่อกี้ซ้ำอีกรอบเวลาเรานับนั่นเอง ซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายทีในเรื่องของฟังก์ชันนะครับ ก็เรื่องของ string ผมขอยกไปไว้ อันถัดไปอีกนิดนึงเพราะอันเรื่องนี้ก็ ผมจะค่อยๆไล่เก็บรายละเอียดไปทีละเล็กทีละน้อยแล้วกันนะครับ